บทบาทของกลูตาเมตในการพัฒนาจิต มุมมองประสาทวิทยาจิตวิญญาณ กลูตาเมตและระบบประสาท กลูตาเมต กลูตาเมต เป็นสารสื่อประสาทชนิดกระตุ้น excitatory neurotransmitter ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบประสาทส่วนกลางกลูตาเมตมีบทบาทหลักในกระบวนการเรียนรู้และความจำผ่านการทำงานในรูปแบบของสัญญาณไฟฟ้าเคมีเมื่อเซลล์ประสาทหลั่งกลูตาเมตเข้าสู่ช่องว่างไซแนปติก synaptic cleft สารนี้จะจับกับตัวรับจำเพาะเพื่อส่งสัญญาณประสาทปริมาณกลูตาเมตในบริเวณนอกเซลล์จะถูกควบคุมผ่านกลไกการขนส่งกลับ glutamate transporters ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานอย่างสมดุลของระบบประสาท ความสัมพันธ์ระหว่างการสวดมนต์กับการทำงานของกลูตาเมต การศึกษาพบว่าการสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของกระแสพลังงานในร่างกาย ซึ่งแสดงออกในรูปของกระแสไฟฟ้าตามหลักการทางฟิสิกส์ชีวภาพการมีประจุไฟฟ้าจะส่งผลให้เกิดการเคลื่อนที่ของน้ำในระบบร่างกายกระบวนการนี้มีการนำพาพลังงานขึ้นสู่สมองผ่านแนวกระดูกสันหลัง ที่มีการกล่าวถึงในบางวัฒนธรรมว่าเป็นการเคลื่อนที่ของพลังงานคุนทาลินี ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองและเพิ่มการหลั่งของกลูตาเมต ผลทางสรีรวิทยาของการเพิ่มกลูตาเมตในการพัฒนาจิต การเพิ่มระดับกลูตาเมตผ่านกิจกรรมทางจิตวิญญาณเช่นการสวดมนต์โดยเฉพาะเมื่อผู้ปฏิบัติอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เข้าถึงความรู้สึกตามธรรมชาติ อยู่ในช่วงคลื่นความถี่เฉพาะ จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่สำคัญหลายประการ เพิ่มความไวในการรับรู้ความรู้สึก กลูตาเมตที่เพิ่มขึ้นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการส่งสัญญาณประสาททั่วร่างกาย ยกระดับการทำงานของสมองส่วนกลาง การเพิ่มปริมาณประจุไฟฟ้าในสมองส่วนกลางส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนระดับสูงและความเร็ววงรอบที่เพิ่มขึ้น เปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่สมอง การขยายตัวของพลังงานจากภายในสู่ภายนอกทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนไปสู่ย่านความถี่สูงซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกิดสนามแม่เหล็ก เพิ่มการรับรู้เหนือกายภาพ กลูตาเมตที่เพิ่มขึ้นจะแทรกซึมเข้าสู่โครงสร้างเซลล์ประสาททั้งเอกซอน แอกซอน และเดนดาร์ด เดนไดรต์ ทำให้เกิดการรับรู้ที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น เพิ่มความสามารถในการจดจำ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีในสมองรวมถึงการเพิ่มขึ้นของธาตุเหล็กสู่เนื้อเยื่อสมอง ผลต่อจิตวิญญาณและข้อควรระวัง กลูตาเมตมีผลต่อสมองส่วนท้ายทอยและส่งผลกระทบต่อระบบประสาทสมองคู่ที่ ห้า Trigeminal Nerve ทำให้การแสดงออกเป็นไปโดยอัตโนมัติผ่านความรู้สึกโดยไม่ผ่านกระบวนการคิดเมื่อระบบพัฒนาเข้าสู่รูปแบบสนามแม่เหล็กและมีการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติผู้ปฏิบัติจะมีความไวในการรับรู้สภาวธรรมมากยิ่งขึ้นสามารถเข้าใจและเข้าถึงสภาวธรรมได้อย่างฉับพลัน อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังสำคัญการหลั่งกลูตาเมตมากเกินไปโดยปราศจากกลไกการขับเคลื่อนพลังงานที่เหมาะสมอาจก่อให้เกิดการเสื่อมสภาพของเซลล์ประสาทที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ excitotoxicity นำมาซึ่งความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อและการทำงานที่บกพร่องของอวัยวะภายในการบริหารพลังงานอย่างเหมาะสมเช่นการทำให้เกิดการกระจายตัวของพลังงานผ่านการกระตุ้นบริเวณหน้าอกจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันผลข้างเคียงและส่งเสริมการพัฒนาจิตวิญญาณอย่างไร้ขีดจำกัด สรุป กลูตาเมตเป็นสารสื่อประสาทที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงระหว่างกระบวนการทางประสาทวิทยากับการพัฒนาจิตวิญญาณการปฏิบัติอย่างเหมาะสมสามารถกระตุ้นการทำงานของกลูตาเมตในทางที่ส่งเสริมการพัฒนาจิตใจและประสบการณ์เหนือกายภาพอย่างไรก็ตามการปฏิบัติต้องคำนึงถึงความสมดุลเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงทางสรีรวิทยาที่อาจเกิดขึ้น